ซัมซุงสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนสีใหม่นะคะ สมาร์ทโฟนของ Samsung Galaxy A23 5G นั่นเองค่ะ ค่ะมาดูสีใหม่ของ Samsung Galaxy A23 5G นะคะ ว่าสีจะสวยขนาดไหนนะคะ Samsung Galaxy A23 5G นะคะตัวนี้สีมาใหม่นะคะ บอกเลยสีสวยมากนะคะ สี Silver Bright นั่นเองนะคะ เรียกว่าสีเงินก็ได้นะคะ นี้ไล่เฉดสีเหมือนสีรุ้งนะคะ บอกเลยสีสวยมากนะคะ ค่ะยังไม่พอนะคะ Samsung Galaxy A23 5G นะคะ ยังให้ CPU ที่เร็วแรงนะคะ บอกเลยนะคะ Snapdragon 695 นะคะ เหมาะกับสายเล่นเกมมากเลยนะคะ PUBG ROV Free Fire นะคะ บอกเลยเล่นเกมลื่นไหลไม่กระตุกไม่สะดุดอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะแล้วก็ยังมาพร้อมกับสัญญาณ 5G นะคะ บอกเลยสัญญาณ 5G ดียังไงนะคะ ตัวนี้เหมาะกับสายเล่นเกมเหมือนกันนะคะ หรือว่าดูหนังฟังเพลงนะคะ ไม่สะดุดไม่กระตุกอย่างแน่นอนนะคะ ที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพนะคะ บอกเลย Samsung Galaxy A23 5G นะคะ ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ให้กล้องมาถึง 5 ตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในการเซลฟี่นะคะ กล้องหน้าให้ความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซลนะคะ สามารถถ่ายภาพได้นะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะคะ ด้วยโหมด Beauty นะคะ ตัวนี้ปรับได้ถึง 8 ระดับเลยทีเดียวนะคะ ปรับหน้าเรียวตาโตผิวเนียนได้นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับที่ลูกค้าไม่แต่งหน้าหรือว่าอยากให้รูปสวยสามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะคะ ค่ะและยังไม่พอนะคะ Samsung Galaxy A23 5G ยังให้กล้องหลังมาถึงกับ4เลนส์เลยทีเดียวนะคะ ค่ะกล้องเลนส์หลักนะคะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพนะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะภาพไปขยายภาพไม่แตกนะคะ ด้วยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ เก็บความคมชัดอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะและยังให้กล้องหลังเลนส์ ultra wide มาให้ถึงกับ 5 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพนะคะ ไปเที่ยวหมู่คณะเนี้ยค่ะ ถ่ายภาพรวมนะคะ อันนี้สามารถถ่ายภาพได้มุมกว้างถึง 123 องศาเลยนะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายเก็บกรอบเก็บมุมนะคะ ได้อย่างคมชัดภาพไม่ตกขอบอย่างแน่นอนนะคะสำหรับโหมด Ultra Wide นะคะ ด้วยความละเอียดที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วยังให้กล้อง เลนส์ depth นะคะ ให้มาถึง 2 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะคะตัวนี้สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะคะ หรือว่าถ่ายภาพบุคคลให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 7 ระดับเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ค่ะและยังไม่พอนะคะยังให้กล้องเลนส์ macro นะคะ ให้มาถึงกับ 2 ล้านเลยทีเดียวนะคะ สามารถถ่ายภาพระยะใกล้ประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะคะเอาไว้ถ่ายพวกพระหรือเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายดอกไม้วัตถุใกล้ๆนะคะ เก็บภาพได้คมชัดอย่างแน่นอนนะคะ A23 5G นะคะ ยังให้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะคะ 6.6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะคะ เหมาะกับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบเล่นเกม ดูหนัง ดูซีรีส์นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากให้จอที่ขนาดใหญ่ให้ความละเอียดที่สูงนะคะ ค่ะและยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะ A23 5G ยังให้ค่า refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะคะ ช่วยในการ touch screen ลื่นไหลไม่สะดุดไม่กระตุกอย่างแน่นอนนะคะ A23 5G ตัวนี้นะคะ ให้แรมมาถึง8 จิกนะคะ สามารถเพิ่มแรมพัทได้อีก 8 รวมเป็น 16 เลยทีเดียวค่ะ ค่ะและยังให้ความจำนะคะ 128 จิกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าความจำจะเต็มเร็วนะคะ เรายังสามารถเพิ่ม memory card ได้1เทราไบต์นั่นเองค่ะ ค่ะและยังให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ แบตอึดแบตทนแบตใช้ได้ยาวนานตลอดวันอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าแบตจะหมดเร็วนะคะ แล้วก็ยังให้ชาร์จแบตเร็วถึง 25 วัตต์นะคะและนี้ตอบโจทย์มากค่ะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในการเร่งรีบในการชาร์จนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์กับชาร์จแบตเร็วมากเลยค่ะ ค่ะ A23 5G นะคะ ใส่ได้ 2 ซิมนะคะ รองรับ 5G ทั้งซิม 1 และซิม 2 นะคะ ไม่ต้องสลับไปมาค่ะ สะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะ และยังสามารถสแกนลายนิ้วมือด้านข้างได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ Galaxy A23 5G นะคะ บอกเลยราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้สี Silver White นะคะ ราคาเพียงแค่ 9,999 บาทนั่นเองนะคะ ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่มีเงินสดเงินสดมาไม่ถึงไม่พอนะคะ เราก็ยังมีบริการ Samsung Finance Plus นะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ สามารถผ่อนกับ Samsung Finance Plus ได้นะคะ สามารถผ่อน Samsung Galaxy รุ่นไหนก็ได้ของ Samsung นะคะ สามารถอนุมัติไวแค่ 3 นาทีเลยค่ะ ค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ A23 5G ของเรามีศูนย์ทั่วประเทศนะคะ สามารถเข้าศูนย์ Samsung ได้ทั่วประเทศทุกสาขานะคะรับประกันเครื่องศูนย์ให้ 1 ปีค่ะและยังมีประกันหน้าร้านให้ 7 วันด้วยนะคะ ถ้าเครื่องมีปัญหาเราสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ได้แน่นอนค่ะ ค่ะยังไม่พอนะคะ Samsung Galaxy A23 5G นะคะ ยังมีบริการ Samsung Member นะคะ สามารถลูกค้านำสินค้าแลกซื้อรับสิทธิ์ฟรีได้นะคะ มีสินค้าและหลากหลายนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะสามารถสั่งจองซ่อมเครื่องได้นะคะ ตัวนี้จองได้จองคิวได้นะคะ หรือว่าเป็นการซ่อมระยะไกลแชทระยะไกลนั่นเองนะคะ Samsung Member ของเราก็ตอบโจทย์นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะคะ หรือว่าลูกค้า สามารถโทรเข้า call center ได้นะคะ 1282 นะคะ สามารถโทรได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ค่ะและยังสามารถ บริการ door to door นะคะ รับซ่อมเครื่องถึงหน้าบ้านลูกค้านั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะของเรามีประกันศูนย์ให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยนะคะค่ะรับ Samsung A23 5G สี Silver Bright เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ